สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเช้าวันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์สำคัญทั้งในประเทศและต่างประเทศที่กำลังได้รับความสนใจจากผู้คนทั่วทั้งภูมิภาคและทั่วโลก ห้า ประเด็นหลักในวันนี้ได้แก่ เขมันตาสว่างซัดฮุนเซนเลิกโกหกได้แล้วทำชาติพังยับ รถหนักลุยรื้อบ้านเขมแหลกไทยหักเกมเขมแรคืนพื้นที่บ้านหนองจาน รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเผชิญหน้าจริงปูตินส่งทหารเข้าช่วยมาดูโร สหรัฐส่งเรือบรรทุกเครื่องบินและฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า ปิดล้อมเวเนซุเอลา โปแลนด์ลงนามร่วมมือกับสหรัฐเพื่อผลิตขีปนาวุธพาราคูดา เช้าวันนี้ทุกสายตากำลังจับจ้องไปยังกรุงพนมเปญเมื่อเสียงของประชาชนเขมโรเริ่มดังกึกก้องทั่วประเทศพวกเขากล่าวหาฮุนเซนว่าโกหกและทำให้ประเทศล่มสลาย ในขณะที่อีกฝากหนึ่งของพรมแดนรถเครื่องจักรหนักของไทย กำลังเคลื่อนตัวเข้าเก็บกู้พื้นที่ที่ถูกบุกรุกในจังหวัดสระแก้ว สถานการณ์ชายแดนยังคงตึงเครียด และเบื้องหลังความเคลื่อนไหวเหล่านี้กำลังสะท้อนเกมการเมืองที่ลึกกว่าที่หลายคนคิดเขมรตาสว่างซัดฮุนเซนเลิกโกหกได้แล้วทำชาติพังยับม็อบลุกฮือส่อ บุกถึงบ้านกระแสความไม่พอใจในประเทศกัมพูชากำลังปะทุอย่างรุนแรง ประชาชนจำนวนมากเริ่มออกมาแสดงความเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วยข้อความเรียกร้องให้ฮุนเซนและรัฐบาลยุติการโกหกต่อประชาชนเสียงตะโกนคำว่าหยุดโกหกได้แล้วดังกึกก้องไปทั่วกรุงพนมเปญตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานการรวมตัวของกลุ่มแรงงานและนักศึกษา หลายคนโพสต์ภาพการชุมนุมย่อยในหลายจังหวัดตั้งแต่เสียมเรียบกำปงจามไปจนถึงศูนย์กลางทางการเมืองในพนมเปญ โดยมีจุดร่วมเดียวกันคือการต่อต้านการบริหารประเทศที่ล้มเหลวของผู้นำรุ่นเก่า เศรษฐกิจตกต่ำอย่างต่อเนื่องราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพุ่งสูง ค่าเงินเรียวอ่อนค่าหนักสุดในรอบหลายปีแรงงานจำนวนมากถูกเลิกจ้างหลังบริษัทย้ายฐานการผลิตออกนอกประเทศ สิ่งเหล่านี้กลายเป็นเชื้อไฟสำคัญที่ทำให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถามว่าความมั่นคงที่รัฐบาลอ้างนั้นแท้จริงคือการรักษาอำนาจของกลุ่มใดกันแน่นักวิเคราะห์ทางการเมืองระบุว่าความไม่พอใจในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจแต่เป็นการแตกหักทางศรัทธาระหว่างผู้นำกับประชาชนหลังการถ่ายโอนอำนาจจากฮุนเซนสู่บุตรชายฮุนมาเน็ต ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกว่านี่คือการสืบทอดอำนาจภายในตระกูลมากกว่าการเปลี่ยนผ่านเพื่ออนาคตของประเทศ รายงานจากพื้นที่หลายแห่งชี้ว่ามีการรวมกลุ่มของผู้ชุมนุมที่ขยายตัวต่อเนื่อง พร้อมกระแสข่าวลือว่าอาจมีม็อบขนาดใหญ่เคลื่อนไปยังบ้านพักของฮุนเซน เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจรถูกส่งเข้าประจำการรอบเมืองหลวง แต่สถานการณ์ยังไม่สงบและความตึงเครียดยังคงเพิ่มขึ้น สำนักข่าวท้องถิ่นหลายแห่งรายงานตรงกันว่า นี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่ประชาชนกัมพูชากล้าออกมาเรียกร้องอย่างเปิดเผย และหากรัฐบาลยังคงเล เอิกใช้วิธีปราบปรามแทนการรับฟัง ประเทศอาจเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ทางการเมือง การที่เสียงของประชาชนเริ่มดังขึ้นในพนมเปญ กำลังส่งแรงสั่นสะเทือนมาถึงชายแดนไทย เพราะทุกความปั่นป่วนในกัมพูชาย่อมมีผลต่อความมั่นคงของภูมิภาค และในขณะที่พนมเปญกำลังร้อนแรง อีกฝากของพรมแดนรถเครื่องจักรหนักของไทย ก็ได้เริ่มต้นภารกิจครั้งสำคัญที่บ้านหนองจาน รถหนักลุยรื้อบ้านเขมแรก ไทยหักเกมเขมแรคืนพื้นที่บ้านหนองจาน ที่จังหวัดสระแก้วบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา กองทัพภาคที่หนึ่ง โดยกองกำลังบูรพา ได้เปิดปฏิบัติการใช้รถเครื่องจักรหนัก เข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของชาวกัมพูชา ที่ล้ำเข้ามา ในเขตแดนไทยในพื้นที่บ้านหนองจาน เจ้าหน้าที่ทหารระบุว่าการดำเนินการครั้งนี้เป็นไปตามกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ เพื่อยืนยันสิทธิอธิปไตยของไทยเหนือทุกตารางเมตรของผืนแผ่นดิน ระหว่างการรื้อถอน เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการควบคู่กับหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด ทำการตรวจค้นและเก็บกู้ทุ่นระเบิดจำนวนมากที่ถูกฝังไว้ในพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณโซนบีเหนือ ซึ่งถือเป็นเขตต้องสงสัยใหม่ ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร หลังภารกิจเสร็จสิ้น พื้นที่ดังกล่าวจะถูกจัดตั้งให้เป็นเขตปลอดภัย พร้อมทั้งเตรียมติดตั้งจุดสังเกตการถาวรของกองทัพ พลตรีผู้บัญชาการกองกำลังบุรพากล่าวว่าประเทศไทยได้แสดงความจริงใจโดยถอนรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม ออกจากพื้นที่ และส่งกลับหน่วยประจำการที่จังหวัดสระบุรีแล้ว แต่ฝั่งกัมพูชายังไม่มีความคืบหน้าในการถอนอาวุธหนักตามข้อตกลง โดยเฉพาะจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่ยังคงตั้งอยู่แนวหลังของกองทัพเขมร ฝ่ายไทยได้ยื่นคำขาดชัดเจนว่า หากไม่มีการปฏิบัติตามข้อตกลง สี่ ข้อที่ได้ลงนามไว้ ได้แก่ การถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่น ระเบิด การปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ และการบริหารจัดการพื้นที่ชายแดนอย่างเป็นระบบ ฝ่ายไทยจะพิจารณาใช้มาตรการเพิ่มเติม ภายใต้กรอบกฎหมายสากล ในขณะเดียวกัน มีรายงานว่าทางกองทัพเรือได้ประกาศความพร้อมรบเต็มรูปแบบเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด แม้ว่าจะมีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพ แต่กองทัพยังคงเฝ้าระวังและตรวจสอบความเคลื่อนไหวของกัมพูชาอย่างใกล้ชิด ชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้ว เปิดเผยว่าบรรยากาศในพื้นที่กลับมาสงบเรียบร้อย หลังจากเจ้าหน้าที่ไทยเข้าทำความสะอาดและคืนพื้นที่ให้เป็นเขตปลอดภัย ทุกฝ่ายต่างชื่นชมความเด็ดขาดของกองทัพไทย ที่ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง แต่หนักแน่น ภารกิจครั้งนี้ถือเป็นจุดยืนยันว่าประเทศไทยพร้อมปกป้องผืนแผ่นดินของตนเองด้วยความถูกต้องและความรับผิดชอบ และยังคงย้ำชัดว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายใดเข้ามาล้ำเส้นเขตแดนอีกต่อไป จากสถานการณ์ชายแดนที่กลับมาตึงเครียดอีกครั้ง หลายฝ่ายเริ่มจับตาความเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศอย่างใกล้ชิด และในช่วงต่อไปเราจะไปวิเคราะห์เชิงลึกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสองข่าวใหญ่ของไทยวันนี้ ความเดือดร้อนในพนมเปญและรอยร้าวในอำนาจของฮุนเซน สถานการณ์ในกรุงพนมเปญกำลังตึงเครียดและเปราะบางที่สุดในรอบหลายปี ประชาชนกัมพูชาจำนวนมากเริ่มแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อรัฐบาลอย่างเปิดเผย เสียงตะโกนคำว่าหยุดโกหกได้แล้ว ปรากฏอยู่ทั้งบนท้องถนนและในโลกออนไลน์ สะท้อนความโกรธที่สั่งสมมานานต่อการบริหารประเทศที่ล้มเหลว และการคอร์รัปชันในทุกระดับ ปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจ เมื่อราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ค่าเงินเรียวอ่อนค่าหนัก จนประชาชนต้องเผชิญกับค่าครองชีพที่สูงเกินรายได้ แรงงานหลายหมื่นคนตกงานหลังโรงงานต่างชาติ ทยอยย้ายฐานการผลิต แต่สิ่งที่ทำให้ประชาชนรู้สึกสิ้นหวัง คือการสืบทอดอำนาจแบบครอบครัว จากฮุนเซนสู่บุตรชายฮุนมาเน็ต ซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงการเปลี่ยนชื่อแต่ไม่เปลี่ยนระบบ นักวออีเคราะห์มองว่ากระแสการตื่นรู้ของประชาชนที่เรียกว่าเขมรตาสว่าง เป็นสัญญาณว่าความกลัวในอดีตได้สิ้นสุดลง ประชาชนรุ่นใหม่ไม่ต้องการอยู่ภายใต้อำนาจแบบเดิมอีกต่อไป และหากรัฐบาลยังคงตอบสนองด้วยการใช้กำลังแทนการรับฟัง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการปะทะที่อาจลุกลามเป็นวิกฤตทางการเมืองครั้งใหญ่ ขณะนี้รัฐบาลได้ส่งกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนไปประจำการรอบกรุงพนมเปญ แต่สถานการณ์ยังไม่สงบ หลายฝ่ายเชื่อว่าการเคลื่อนไหวในครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกัมพูชา เพราะเมื่อเสียงของประชาชนดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง อำนาจที่สั่งสมมานานของฮุนเซน อาจเริ่มสั่นคลอน ไทยตอบสนองด้วยพลังที่มีวินัย ในขณะที่กัมพูชากำลังสั่นคลอนจากแรงกดดันภายใน ประเทศไทยเลือกตอบสนองด้วยแนวทางที่ชัดเจนและมีระบบการเปิดปฏิบัติการใช้รถเครื่องจักรหนักเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างล้ำเขตในพื้นที่บ้านหนองจาน ไม่เพียงเป็นการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนแต่ยังเป็นการประกาศอย่างทรงบุบว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดอธิปไตยของตนทุกขั้นตอนของภารกิจจออยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายสากล และมีเป้าหมายเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเป็นธรรมกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาได้วางแผนปฏิบัติการอย่างรอบคอบและให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของประชาชนทั้งยังมีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดร่วมตรวจสอบพื้นที่เพื่อป้องกันความเสียหายการดำเนินการในครั้งนี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการเผชิญหน้ากับกัมพูชา แต่เป็นการย้ำถึงความรับผิดชอบของไทยต่อเสถียรภาพของภูมิภาคการถอนรถถัง เอ็ม หกสิบ เอ สาม ออกจากพื้นที่และการตั้งเขตปลอดภัย คือหลักฐานที่แสดงถึงความโปร่งใสและความตั้งใจจริงในการลดความตึงเครียดในขณะเดียวกันการสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัยตามแนวชายแดนก็สะท้อนการเตรียมพร้อมอย่างเป็นระบบของกองทัพไทยไม่ใช่เพื่อเปิดศึกแต่เพื่อให้มั่นใจว่าไทยสามารถปกป้องตนเองได้ทุกเมื่อแนวทางของไทยในครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นตัวอย่างของพลังที่มีวินัย เป็นการใช้ความเด็ดขาดควบคู่กับความอดกลั้นการสื่อสารด้วยการกระทำแทนการเผชิญหน้าทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาภาพลักษณ์ของผู้นำที่มั่นคงและสร้างความเชื่อมั่นให้ทั้งกับประชาชนในประเทศและประชาคมอาเซียนความหมายเชิงยุทธศาสตร์ต่อภูมิภาค เมื่อพิจารณาสองเหตุการณ์ใหญ่จากฝั่งไทย ทั้งการตื่นตัวของประชาชนกัมพูชาและการแสดงพลังของกองทัพไทยเราจะเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนสมการอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศหนึ่งกำลังอ่อนแรงจากความขัดแย้งภายใน ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งเลือกเส้นทางของความมัดนุ่นคงและการควบคุมอย่างมีวินัย ประเทศไทยในเวลานี้ได้กลับมามีบทบาทสำคัญในภูมิภาคในฐานะรัฐที่มีเสถียรภาพทางการเมืองและกองทัพที่พร้อมปกป้องอธิปไตย แม้จะเผชิญแรงกดดันจากสถานการณ์รอบด้าน แต่ไทยยังคงยึดมั่นในหลักสันติและการเจรจาโดยไม่ปล่อยให้ความอ่อนโยนกลายเป็นช่องโหว่ของชาตินักวิเคราะห์บางรายมองว่าการเคลื่อนไหวของไทยในช่วงนี้ ไม่เพียงเป็นการปกป้องเขตแดนแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ว่าไทยจะไม่ยอมให้ความไม่มั่นคงจากประเทศใดส่งผลกระทบต่อความสงบของภูมิภาคอีกต่อไปบทบาทของไทยในฐานะตัวค้ำสมดุลของภูมิภาคจึงยิ่งชัดเจนขึ้นท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของอาเซียนขณะที่บางประเทศกำลังเผชิญความไม่แน่นอนไทยกลับยืนหยัดในท่าทีของผู้นำที่รู้จักใช้เหตุผลและระเบียบซึ่งทำให้โลกภายนอกมองเห็นถึงศักยภาพของไทยในฐานะศูนย์กลางแห่งเสถียรภาพ ในทางยุทธศาสตร์ นี่คือช่วงเวลาที่ไทยต้องรักษาสมดุลให้ดีที่สุด ทั้งในการเมือง การทหาร และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพราะการรักษาความสงบในภูมิภาคไม่ใช่เพียงภารกิจของชาติใดชาติหนึ่ง แต่ คือ ความรับผิดชอบร่วมกันของทุกประเทศในอาเซียน ดังนั้นการที่ไทยแสดงความเข้มแข็งด้วยความสุภาพ คือบทเรียนสำคัญนะว่าพลังที่แท้จริงของประเทศ ไม่จำเป็นต้องมาจากเสียงปืนหรือรถถัง แต่เกิดจากความมั่นคงของจิตใจ และการตัดสินใจที่มั่นคงของผู้นำ รัสเซียและสหรัฐเปิดฉากเผชิญหน้าในเวเนซุเอลา ปูตินส่งทหาร วอชิงตันตอบโต้ด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิด สถานการณ์ในทวีปอเมริกาใต้กำลังร้อนแรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เมื่อมีรายงานว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ส่งกองกำลังทหารและเครื่องบินขนส่งของรัสเซีย เดินทางถึงกรุงการากัส เมืองหลวงของเวเนซุเอลา เพื่อให้การสนับสนุนพันธมิตรอย่างนิโคลัส มาดูโร การปรากฏตัวของกองกำลังวากเนอร์ในพื้นที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับสหรัฐอเมริกา จนกระทรวงกลาโหมสหรัฐต้องประกาศเตือนภัยระดับสูง ทันทีหลังจากนั้น เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี วัน บี ของสหรัฐได้ถูกส่งเข้าไปบินลาดตระเวนเหนือเขตน่านฟ้าเวเนซุเอลา ในลักษณะของการแสดงพลังทางทหารที่ชัดเจน ขณะที่กองเรือสหรัฐในทะเลแคริบเบียนยังคงตรึงกำลังพร้อมสู้รบ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า นี่อาจเป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างทหารรัสเซียและสหรัฐในซีกโลกตะวันตก รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศ เปิดเผยว่าเครื่องบินขนส่งของรัสเซียรุ่น อิล เจ็ดหก ที ดี ได้เดินทางไกลกว่าหมื่นกิโลเมตรจากมอสโก และลงจอดอย่างลับๆ โดยไม่มีการประกาศล่วงหน้า ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าภายในเครื่องอาจบรรทุกอาวุธและยุทโธปกรณ์ทางทหาร ซึ่งถือเป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐอย่างชัดเจน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถลงตอบโต้จากกรุงวอชิงตัน โดยย้ำว่าสหรัฐจะไม่ยอมให้ประเทศใดส่งกองกำลังเข้าสู่ซีกโลกตะวันตก และเรียกการเคลื่อนไหวของรัสเซียว่าเป็นการกระทำที่เป็นศัตรูโดยตรง เขากล่าวเพิ่มเติมว่าหากกลุ่มวากเนอร์ก้าวเข้ามาในสนามหลังบ้านของสหรัฐ พวกเขาจะถูกตอบโต้ทันที ในขณะเดียวกัน มีรายงานว่ากองทัพสหรัฐได้เตรียมความพร้อมเต็มรูปแบบ ทั้งกองเรือบรรทุกเครื่องบินและเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ถูกส่งไปประจำการที่เปอร์โตริโก เพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นักวิเคราะห์มองว่าการปะทะกันระหว่างรัสเซียและสหรัฐในเวเนซุเอลา ไม่ได้เป็นเพียงความขัดแย้งทางทหาร แต่เป็นการต่อสู้เชิงสัญลักษณ์ระหว่างสองขั้วอำนาจของโลก รัสเซียพยายามขยายอิทธิพลในภูมิภาคที่สหรัฐถือว่าเป็นเขตอิทธิพลของตน ส่วนสหรัฐต้องการยืนยันว่า ไม่มีมือที่สามใดสามารถแทรกแซงได้ สถานการณ์ล่าสุดยังคงตึงเครียด แต่สิ่งที่ทั่วโลกจับตาคือ เวเนซุเอลากำลังกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกมใหญ่ ระหว่างสองมหาอำนาจที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้ โปแลนด์จับมือสหรัฐพัฒนาอาวุธรุ่นใหม่ ขีปนาวุธพาราคูดา หวังปิดล้อมรัสเซีย สถานการณ์ความมั่นคงในยุโรปตะวันออกกำลังทวีความตึงเครียด เมื่อรัฐบาลโปแลนด์ประกาศแผนความร่วมมือทางทหารครั้งใหม่กับสหรัฐอเมริกา เพื่อพัฒนาและผลิตขีปนาวุธพาราคูดา รุ่น ห้าร้อย ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดของบริษัทอันดูริล และสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งโจมตีทางอากาศ และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ข้อตกลงดังกล่าวจะลงนามอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ระหว่างบริษัทบอมสกากรุปาเลโอ แห่งโปแลนด์ กับบริษัทอันดูริลของสหรัฐ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างขีปนาวุธรุ่นใหม่ ให้เหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศของยุโรปตะวันออก ซึ่งอยู่ใกล้ชายแดนของรัสเซียโดยตรง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า ขีปนาวุธพาราคูดา ห้าร้อย ไม่ใช่อาวุธทั่วไป แต่เป็นโดรนติดหัวรบที่สามารถทำหน้าที่หลากหลาย ทั้งลาดตระเวน โจมตีและรบกวนสัญญาณฝ่ายตรงข้ามได้พร้อมกัน เวอร์ชั่นใหม่ที่ชื่อว่าพาราคูดา ห้าร้อย เอ็ม มีพิสัยการยิงไกลเกือบ หนึ่งพัน กิโลเมตร และมีความเร็วสูงถึง ห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง นักวิเคราะห์มองว่าการที่โปแลนด์เร่งจัดซื้อและผลิตอาวุธร่วมกับสหรัฐ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าทวีปยุโรปกำลังเตรียมเข้าสู่ระยะใหม่ของการแข่งขันทางอาวุธ การเสริมกำลังในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวว่า รัสเซียได้เพิ่มการเคลื่อนไหวทางทหารในเขตชายแดนเบลารุส และแคว้นคาลินินกราด ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่อยู่ติดกับโปแลนด์โดยตรง ภายใต้ข้อตกลงใหม่นี้ โปแลนด์จะได้รับสิทธิ์ในการผลิตขีปนาวุธบางส่วนภายในประเทศ และมีแผนที่จะส่งออกต่อให้กับประเทศพันธมิตรในยุโรปตะวันออก รวมถึงยูเครนที่กำลังเผชิญกับการโจมตีจากรัสเซียอย่างต่อเนื่อง นักวิชาการจากสถาบันความมั่นคงนานาชาติ ประเมินว่าหากโครงการนี้สำเร็จ ขีปนาวุธพาราคูดา ห้าร้อย จะกลายเป็นอาวุธต้นทุนต่ำ แต่มีประสิทธิภาพสูง ที่สามารถเปลี่ยนโฉมยุทธศาสตร์การป้องกันของนาโต้ทั้งหมด ขณะเดียวกัน รัสเซียยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของโปแลนด์อย่างใกล้ชิด และเตือนว่าการขยายโครงการอาวุธดังกล่าว อาจกระตุ้นให้เกิดการแข่งขันทางทหารครั้งใหม่ในยุโรป ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะสงครามเย็นรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปูตินส่งทูตตลับเข้าวอชิงตัน ขอทรัมป์ยกเลิกคว่ำบาตรแต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ท่ามกลางความตึงเครียดทางเศรษฐกิจและแรงกดดันจากนานาชาติ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูติน ของรัสเซีย ได้ส่งคณะผู้แทนพิเศษเดินทางไปยังกรุงวอชิงตันในความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อเจรจากับรัฐบาลสหรัฐ หวังให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ที่กำลังทำให้เศรษฐกิจรัสเซียตกอยู่ในภาวะใกล้ล่มสลาย อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวจากสำนักข่าวในสหรัฐเปิดเผยว่าการพบปะดังกล่าวไม่ได้เกิดผลตามที่มอสโกคาดหวังทูตรัสเซียเดินทางกลับประเทศโดยไม่ได้รับคำตอบในเชิงบวกและถูกมองว่าเป็นภารกิจที่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงเจ้าหน้าที่ทำเนียบข่าวรายหนึ่งให้ข้อมูลว่าสหรัฐจะไม่เจรจาใดๆจนกว่ารัสเซียจะยุติการโจมตีในยูเครนอย่างสมบูรณ์นักวิเคราะห์มองว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้สะท้อนถึงความสิ้นหวังของเครมลินหลังจากมาตรการคว่ำบาตรด้านพลังงานและการเงินของสหรัฐเริ่มส่งผลหนักบริษัทน้ำมันรายใหญ่ของรัสเซียถูกระงับการทำธุรกรรมระหว่างประเทศ สินทรัพย์ในต่างประเทศถูกอายัด และค่าเงินรูเบิลร่วงลงอย่างต่อเนื่องทำให้รัฐบาลรัสเซียต้องเพิ่มการกู้เงินภายในประเทศเพื่อประคองเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าปูตินเริ่มปรับโครงสร้างอำนาจในประเทศโดยแต่งตั้งบุคคลใกล้ชิดและคนรุ่นใหม่เข้ามารับตำแหน่งสำคัญเพื่อรักษาเสถียรภาพภายในท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองสำนักข่าวเทเลกราฟของอังกฤษรายงานว่าผู้นำรัสเซียวัย เจ็ดสิบสาม ปีกำลังพยายามรวมศูนย์อำนาจและเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นหลังยุคของตนขณะเดียวกันเศรษฐกิจรัสเซียยังคงชะลอตัวจากการที่ประเทศคู่ค้าหลักอย่างจีนและอินเดียลดปริมาณการนำเข้าน้ำมัน และประเทศสมาชิกโอเปกเพิ่มกำลังการผลิตแทนที่น้ำมันรัสเซียทำให้รายได้ของมอสโกลดลงอย่างต่อเนื่องสถานการณ์ล่าสุดนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนประเมินว่ารัสเซียอาจต้องกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาในอนาคตอันใกล้เพราะไม่สามารถรับแรงกดดันทางเศรษฐกิจได้อีกต่อไป ในขณะที่สหรัฐและพันธมิตรยังคงยืนยันจุดยืนเดิม ว่าจะใช้มาตรการทางการเงินเป็นอาวุธหลักเพื่อบีบให้มอสโกยุติสงครามและยอมรับการเจรจาสันติภาพโลกกำลังจับตาว่าความพยายามครั้งต่อไปของปูตินจะเป็นอย่างไร และรัสเซียจะเดินหน้าในเส้นทางใด ระหว่างการยอมถอยเพื่อรักษาเศรษฐกิจเนี่ยหรือการเดินหน้าต่อจนกลายเป็นสงครามยืดเยื้อที่ยากจะควบคุมจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นยุคใหม่การเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียและสหรัฐในเวเนซุเอลาอาจถูกมองว่าเป็นเพียงเหตุการณ์เฉพาะจุดแต่ในความเป็นจริงนี่คือสัญญาณเตือนของสงครามเย็นยุคใหม่ที่กำลังก่อตัวเมื่อสองมหาอำนาจกลับมาใช้กลยุทธ์เดิมคือแข่งขันกันขยายอิทธิพลในภูมิภาคต่างๆของโลกการที่ปูตินเลือกส่งกองกำลังไปยังละตินอเมริกาไม่ได้เป็นเพียงการช่วยเหลือพันธมิตรเก่าอย่างมาดูโรแต่คือการทดสอบเส้นแดงของสหรัฐในสนามหลังบ้านของตน ในทางกลับกัน การที่วอชิงตันตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด สะท้อนชัดว่าทั้งสองฝ่าย พร้อมจะยกระดับการแข่งขันจากระดับภูมิรัฐศาสตร์ สู่การปะทะเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจขยายวงกว้าง นักวิเคราะห์ระบุว่า หากเวเนซุเอลากลายเป็นฐานทัพทางอากาศของรัสเซียจริง สมดุลอำนาจในซีกโลกตะวันตกจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และความตึงเครียดในละตินอเมริกาอาจกลายเป็นจุดชนวนใหม่ของโลก ยุโรปตะวันออกและเงาแห่งการแข่งขันทางอาวุธ การตัดสินใจของโปแลนด์ในการร่วมมือกับสหรัฐ เพื่อผลิตขีปนาวุธพาราคูดารุ่น ห้าร้อย สะท้อนถึงความหวาดระแวงที่กำลังครอบงำยุโรปตะวันออก ประเทศที่เคยเป็นแนวหน้าในสงครามเย็นกำลังกลับมามีบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันอีกครั้ง ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่มีระยะยิงไกลและต้นทุนต่ำ แต่ยังสามารถใช้ในสงครามอิเล็กทรอนิกส์และปฏิบัติการโดรนขั้นสูง การร่วมมือระหว่างโปแลนด์และสหรัฐจึงไม่ใช่เพียงโครงการด้านเทคโนโลยี แต่เป็นการวางหมากทางการเมืองเพื่อสร้างแนวป้องกันรัสเซียอย่างเป็นระบบ รัสเซียตอบสนองด้วยการเพิ่มกำลังทหารในคาลินินกราดและเบลารุส สร้างแรงกดดันต่อประเทศรอบข้างและนาโต้โดยตรง สถานการณ์นี้ทำให้ยุโรปกลับมาอยู่ในสภาระแวงคล้ายช่วงสงครามเย็น เมื่อแต่ละฝ่ายต่างเสริมอาวุธเพื่อป้องกันอีกฝ่าย จนเส้นแบ่งระหว่าง ความมั่นคงและการยั่วยุเริ่มเลือนราง เศรษฐกิจรัสเซียที่สั่นคลอน และสัญญาณแห่งการเปลี่ยนขั้ว ขณะเดียวกันภายในรัสเซียเองก็กำลังเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง การคว่ำบาตรของสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ได้บีบให้มอสโกสูญเสียรายได้หลักจากพลังงาน บริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ถูกตัดขาดจากระบบการเงินโลก และค่าเงินรูเบิลร่วงลงจนกระทบต่อเศรษฐกิจในชีวิตประจำวันของประชาชน ความพยายามของปูตินในการส่งทูตไปเจรจากับวอชิงตัน แสดงให้เห็นถึงความกังวลภายในเครมลิน เพราะเมื่อเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัว ความไม่พอใจของประชาชนย่อมเพิ่มสูงขึ้น และนั่นอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้โครงสร้างอำนาจของรัสเซียต้องสั่นคลอน ในอีกมุมหนึ่ง โลกกำลังเข้าสู่ยุคของการเปลี่ยนขั้วพลังอย่างชัดเจน เมื่อสหรัฐกลับมามีบทบาทเชิงรุก ยุโรปเริ่มรวมตัวแน่นแฟ้น และรัสเซียพยายามรักษาอิทธิพลของตนในภูมิภาคต่างๆ ผลลัพธ์คือโลกกำลังแยกออกเป็นสองแนวทาง แนวที่ยึดหลักประชาธิปไตยและเศรษฐกิจ เปิด กับแนวที่ใช้พลังอาวุธและการควบคุมเพื่อรักษาอำนาจ การเผชิญหน้าของรัสเซียและสหรัฐในวันนี้ จึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างสองประเทศ แต่เป็นการวัดกันระหว่างสองแนวคิดของมนุษยชาติ ขณะที่เวเนซุเอลา โปแลนด์ และยูเครนกำลังกลายเป็นหมากสำคัญบนกระดานโลก สิ่งที่ประชาคมระหว่างประเทศต้องจับตา ไม่ใช่ว่าใครจะชนะ แต่คือโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร หลังสงครามเย็นครั้งใหม่นี้เริ่มต้นขึ้น โลกกำลังเปลี่ยน แต่อาเซียนต้องมั่นคง ในช่วงเวลาที่โลกเผชิญกับความปั่นป่วนรอบด้าน ตั้งแต่สงครามในยุโรปตะวันออก ไปจนถึงการเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วอำนาจในอเมริกาใต้ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังถูกจับตามองมากกว่าที่เคย เพราะนี่คือพื้นที่เดียวในโลกที่ยังคงรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงและการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง สองข่าวใหญ่ จากฝั่งไทยในช่วงที่ผ่านมา ทั้งความเคลื่อนไหวของกัมพูชา และการตอบสนองอย่างมีวินัยของกองทัพไทย ได้ตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทยในฐานะประเทศที่รู้จักควบคุมอารมณ์และใช้เหตุผล ในขณะที่ประเทศรอบข้างเริ่มเข้าสู่ภาวะไม่แน่นอน โลกในวันนี้ไม่ได้วัดกันด้วยกำลังทางทหารเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นน้อย อู้กับความสามารถในการรักษาสมดุลและความสงบ ประเทศไทยจึงต้องเดินหน้าบนเส้นทางที่มั่นคง สร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้าน โดยยึดหลักสันติและความเข้าใจ แต่ก็ต้องไม่ละทิ้งสิทธิและศักดิ์ศรีของชาติในทุกกรณี บทเรียนจากเวเนซุเอลาและโปแลนด์ ชี้ให้เห็นว่า เมื่อประเทศใดปล่อยให้ความขัดแย้งภายในบานปลาย หรือเลือกเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างไม่รอบคอบ ย่อมตกอยู่ในวงล้อมของเกมอำนาจที่ตนไม่อาจควบคุมได้ ในทางกลับกัน ประเทศที่ยืนอยู่บนหลักการและความมั่นคงภายใน จะกลายเป็นศูนย์รวมของเสถียรภาพและความเชื่อมั่นในสายตาโลก ในอนาคตอันใกล้ ความท้าทายของภูมิภาคนี้จะรุนแรงขึ้น ทั้งในมิติของเศรษฐกิจ ความมั่นคง และการเมืองระหว่างประเทศ แต่หากทุกประเทศในอาเซียนสามารถยึดแนวทางการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เคารพอธิปไตยซึ่งกันและกัน และไม่ตกเป็นเครื่องมือของมหาอำนาจใด ภูมิภาคนี้จะยังคงเป็นดินแดนแห่งความหวังของโลก ประเทศไทยในวันนี้จึงไม่เพียงปกป้องแผ่นดินของตน แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบของภูมิภาค นี่คือจุดยืนที่ต้องรักษาไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยวและสติ และในทุกครั้งที่เรานำเสนอข่าวสารเช่นนี้ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่เพียงการรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่คือการเข้าใจว่าเราควรยืนอยู่ตรงไหนบนเส้นทางของโลกที่กำลังหมุนเร็วขึ้นทุกวัน ในโลกที่ข้อมูลไหลเร็ว เกินจะตามทัน ความเข้าใจเท่านั้น ที่จะทำให้เรามองเห็นทิศทางที่แท้จริง หากคุณเห็นคุณค่าของการรับรู้ข่าวสารอย่างมีสติ ขอเพียงกดติดตาม เพื่อให้เสียงของเหตุผลยังคงอยู่บนพื้นที่ข่าวของเรา ทุกครั้งที่คุณกดแชร์ คือการส่งต่อความจริงให้คนรอบข้างได้ตื่นรู้ ความคิดเห็นของคุณสำคัญเสมอ ไม่ว่าจะเห็นต่างหรือเห็นเหมือน เพราะเสียงของประชาชนคือพลังที่ทำให้ข่าวสารมีชีวิต เราจะยังคงเฝ้าติดตามทุกความเคลื่อนไหว และรายงานทุกเหตุการณ์อย่างรอบด้าน เพื่อให้คุณไม่เพียงรับข่าว แต่เข้าใจโลกที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างแท้จริง